เจ็บรักครั้งเก่า มารี เบิร์นเนอร์ ฝากข้อความถึงพระเอก อย่าทำแบบนี้กับใครอีก มารี เบิร์นเนอร์ เปิดใจแบบไม่กั๊ก ตอบทุกประเด็นความสัมพันธ์ งานนี้มีสะดุ้งไปหลายคน เมื่อสาวมารีเปิดใจถึงเรื่องแฟนเก่าและสิ่งที่อยากบอกแฟนเก่าหนึ่งคำ เหมือนทุกครั้งที่เราโสด คนเก่าๆจะวนเวียนมาส่อง อยากรู้อยากเห็น อิจฉาบ้าง ขอโอกาสบ้าง อะไรก็ไม่ เมื่อถูกถามว่าเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหม มารีบอกว่า แล้วแต่คน มันจะมีคนที่ฟีลแบบเลิกไปนานแล้ว พอวนเวียนกลับมารู้จักกันอีกครั้ง ก็เป็นเพื่อนกันได้ แต่ส่วนใหญ่คือไม่ได้ ถ้าไม่ได้หายไปจากชีวิตเลย แบบไม่รู้จักกันอีกเลย ก็คือไม่ค่อยชอบขี้หน้าเท่าไหร่ สำหรับเรานะ รู้สึกว่าคนที่เพิ่งเลิกกัน สุดท้ายพอถึงวันที่คนใดคนหนึ่งมีใหม่ คำว่าเพื่อนตรงนั้นยังไงก็แตกหักอยู่แล้ว สุดท้ายถามตอนนี้จริงไหมที่ว่ามีคนคุยแล้ว เจ้าตัวตอบแบบไม่ละเอียดแต่ยอมรับว่าก็ต้องมีอยู่แล้ว แค่นี้จบแยก เรื่องที่ติดต่อมาแต่เราไม่ได้ตอบกลับ ก็ไม่รู้ว่าพอยคืออะไรเหมือนกัน แค่รู้สึกว่าคือถ้าเราเป็นเพื่อนกันมันมีเหตุผลอะไร มีความจำเป็นที่ต้องร่วมงานกัน มันจะมีเหตุผลในการคุยกัน แต่อันนี้รู้สึกว่าสิ่งที่พยายามจะพูดหรือทักหา มันไม่ใช่สิ่งที่สมควร หรือไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต้องตอบ หลายคนคิดว่าเรายังทำใจไม่ได้ ไม่ค่ะ ไม่เกี่ยวกันเลย แค่รู้สึกว่าอะไรที่เข้ามาในชีวิต แล้วเรารู้สึกว่าออกไปแล้วก็ไม่ควรจะต้องมีอีกต่อไป